เราเริ่มต้นเมื่อวานนี้เกิดเรื่องน่าตระหนกตกใจ
ค่ะ
คือตกใจตรงที่ว่าสามารถที่จะ พยายามจะล่วงละเมิดทางเพศเด็ก
ค่ะ
โดยใช้วิธี ก่อเหตุเนี่ยน่าตระหนกตกใจ แล้วทราบต่อมาว่าตำรวจให้ฉายาว่านักข่มขืนต่อเนื่องด้วยท่านผู้ชม
กระทำความผิดฐาน
เมื่อวานนี้เพิ่งจะเป็นที่เปิดเผยว่าตำรวจนครบาล
บุกรุกเคหสถาน กระทำชำเราแก่เด็กอายุยังไม่เกินสิบสามปี
โดยผู้บังคับการสืบสวนนครบาลพลตรีพลตำรวจตรีจิรเดชธรรมสุธี
ทำไมต้องทำ
นำกำลังเข้าจับกุมนายวิษณุหรือนายเต้ยอายุ สี่สิบ ปี เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับศาลอาญากรุงเทพใต้ ในข้อหา บุกรุกเคหสถาน กระทำชำเราแก่เด็กอายุไม่เกิน สิบสาม ปี
โดยเด็กนั้นจะยินยอมหรือไม่ก็ตาม
สืบนอยกมือ ยกมือ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในทุ่งมหาเมฆ จับกุมได้ที่ลิฟต์คอนโดย่านเตาปูนที่เจ้าตัวพักอาศัยอยู่เป็นภาพตอนจับกุมแบบนี้
ใส่กุญแจ อย่าดื้ออย่าดื้ออย่าดื้อ สืบนอยกมือสืบนครบาลยกมือ ยกมือ ยกมือหันหลังไป อย่าขยับ มาออกมา นี่เป็นหมายจับศาลอาญากรุงเทพใต้นะ เราชื่อวิษณุ
ครับ
นี่นะ กระทำความผิดฐานบุกรุกเคหสถานกระทำชำเราแก่เด็กอายุยังไม่เกินสิบสามปีทำไมต้องทำกับเด็กวะ
พี่ต้องเอาเด็กมาคุยกับผม คือ เขาน่าจะโกหกหมดอะ เพราะว่ามันโกหกแต่แรก
จะบอกว่าเด็กโกหกใช่ไหม
ใช่
เขาอ้างว่าเด็กสมยอม
ค่ะ
คือนายคนนี้เนี่ยนายเต้ยท่านผู้ชมฮะนายวิษณุ ก่อเหตุข่มขืนเด็กนักเรียนหญิง เป้าหมายส่วนใหญ่จะเป็นนักเรียนที่อยู่ในชุดนักเรียน
ค่ะ
อายุ สิบสอง ปีเนี่ยเป็นเหยื่อ ไม่น่าจะน้อยกว่า สาม รายท่านผู้ชมฮะ เคยถูกจับกุมไปแล้วเมื่อปี หกหนึ่ง เจ็ด กันยายน ก่อเหตุข่มขืนเด็กนักเรียน ท่านผู้ชม ในครั้งนั้น นักเรียนที่เป็นเหยื่อเนี่ยถูกสะกดรอยติดตาม โดยนายเต้ยเนี่ยปลอมตัวเป็นรถรับจ้างรับเธอกลับจากโรงเรียน แต่พาออกนอกเส้นทางไปใต้สะพานสังหิและลงมือต่อยท้องก่อนจะข่มขืนกระทำชำเรา หลังจากโดนจับกุม เข้าไปอยู่ในเรือนจำหลายปีล่าสุดพ้นโทษออกมา สามสิบ ตุลาคมปีที่แล้วน้องไบรท์
ผู้ต้องหารายนี้ก็กลับมาก่อเหตุอีกครั้งหนึ่งนะคะ โดยครั้งนี้เลือกเหยื่อเป็นเด็กนักเรียนหญิงวัย สิบสอง ปี
โดย
แอบเฝ้าอยู่ที่บันไดหนีไฟของตึกที่พักย่านสาทรของเหยื่อ
กระทั่ง
เห็นเหยื่อเป็นนักเรียนหญิงคนนี้กลับมาจากโรงเรียนเพียงลำพังก็เดินตามมาอย่างเงียบๆจนกระทั่งถึงห้องพัก
ภาพวงจรปิดท่านผู้ชมอพาร์ตเมนต์ ที่พักของเด็กนักเรียนหญิงวัย สิบสอง ปี นายเต้ยเนี่ยเข้ามาดักรอเหยื่อที่ชั้นหนึ่งของอพาร์ตเมนต์ หลังจากเห็นเหยื่อกลับเข้ามาแล้วขึ้นไปบนห้อง ก็ตามขึ้นไป และทันทีที่เหยื่อนักเรียนหญิงอายุสิบสองปีไขประตูห้องพัก เขาบุกเข้าไปประชิด แล้วใช้มืออุดปากน้องลากเข้าไปในห้องพักแล้วลงมือล่วงละเมิดทางเพศโดยไม่ได้ใส่ถุงยางอนามัย แล้วขู่จะฆ่าให้ตายด้วยท่านผู้ชม เคราะห์ยังดีอยู่เล็กน้อย
ญาติของน้องนักเรียนหญิงคนนี้กลับมาที่ห้องพักค่ะ ดังนั้นพอได้ยินเสียงไขประตูค่ะ ก็ฮึดสู้กรี๊ดสุดเสียง
น้องได้ยินเสียงไขประตู
น้องได้ยินค่ะ น้องก็เลยฮึดสู้ขึ้นมา น้องก็กรี๊ดสุดเสียงก็ได้รับการช่วยเหลืออย่างทันท่วงที
นี่ หลังจากเกิดเหตุ ญาติกับน้องผู้เคราะห์ร้ายเข้าแจ้งความกับตำรวจทุ่งมหาเมฆ
ค่ะ
และเป็นที่มาของการสืบสวนจับกุมนายคนนี้ได้เมื่อวานนี้เนี่ยนะครับท่านผู้ชมฮะ
ตุลาหกหกอะนะคะ น้องอายุ สิบสอง คนนี้เนี่ยถูกนายเต้ยลวนลาม ซึ่งหลังเกิดเหตุเนี่ยญาติของน้องผู้หญิงคนนี้มาล้อมตัวผู้ต้องหา
เออ
แล้วก็เรียกสายตรวจมามาเชิญตัวนายเต้ยออกไป ในคลิปเนี่ยจะได้ยินเสียงน้องเนี่ยบอกกับเจ้าหน้าที่ว่าถูกแอบแอบตามมาหลายวันแล้วโดนลวนลามด้วย
อืม
แต่นายเต้ยก็อ้างว่าไม่ได้ลวนลาม แล้วก็มีการโต้เถียงกันกับญาติของเหยื่อเนี่ยค่ะ
นี่เป็นเมื่อสามสิบตุลานะ
ค่ะ
เหตุการณ์ในครั้งนั้นเนี่ยเรื่องมันคาอยู่
ห้องไหนใครห้องไหนพี่บอกเขาเลย
งง งงไหม
ไม่ได้จับได้ไงอยู่ในห้องน้ำ วิ่งเข้าไปห้องน้ำเขาดึงผมไปห้องน้ำเพราะว่าตาเคาะเคาะเคาะไอ้เคาะประตู ก็บอกแล้วเราก็ไม่ได้มี
ท่านผู้ชม ผู้กำกับโรงพักทุ่งมหาเมฆพันเอกพนมเชื้อทองบอก เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย ได้สอบปากคำเหยื่อให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ว่านายวิษณุหรือนายเต้ยมีการขังเหยื่อไว้ในห้องน้ำแล้วก็ข่มขู่ถ้านำเรื่องนี้ไปบอกคนอื่นจะฆ่าให้ตาย นายวิษณุหลังจากถูกจับเนี่ยให้การปฏิเสธ ตำรวจก็แจ้งข้อหาเพิ่มอีกสองข้อหาด้วยนะครับ
ก็คือข้อหากักขังหน่วงเหนี่ยวแล้วก็ข้อหาทำให้ผู้อื่นตกใจกลัวค่ะรวมทั้งหมดก็จะเป็นสี่ข้อหานะคะ
โดยที่ตำรวจทุ่งมหาเมฆรองผู้กำกับการปราบปรามพันตำรวจโทอนันต์วงคำเนี่ยบอกว่าจับกุมมาแล้วเมื่อสามสิบตุลาปีที่แล้วนะ
อย่างที่ได้เห็นไปก็คือไปอยู่ในห้องกับเด็กหญิงอายุสิบสองอะค่ะซึ่งทันทีที่รวบตัวได้เนี่ยร้อยเวรเอาตัวมาตรวจประวัติอาชญากรรมแล้วก็ตรวจ ดี เอ็น เอ ที่เล็บนะคะเนื่องจากว่าอวัยวะเพศของเหยื่อเนี่ยมีรอยขีดข่วนตรวจสอบตามร่างกายของเด็กแต่ว่าผลการตรวจเนี่ยยังไม่ออกมาตอนนั้นร้อยเวรที่ทำคดีก็เลยปล่อยตัวผู้ต้องหาไปก่อนเพราะว่าพยานหลักฐานมันยังไม่ครอบคลุมไม่สามารถดำเนินคดีได้
แต่เมื่อผลตรวจดีเอ็น เอ ออกมาแล้ว
ตอนนี้ทั้งเล็บทั้งรอยข่วนที่อวัยวะเพศของเหยื่อมี ดี เอ็น เอ ที่ตรงกันค่ะ
รวมทั้ง
สภาพร่างกายของน้องตรวจสอบแล้วก็พบว่ามีการร่วมเพศเกิดขึ้นจริงค่ะเพราะว่ามีคราบอสุจิอยู่ในช่องคลอด
อ่ะท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นสำหรับตำรวจมองเหตุการณ์นี้ โดยเฉพาะพลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธีผู้การจ๋อเนี่ยบอก ได้ส่งชุดแกะรอยอาชญากรรายนี้ จนทราบจากแผนประทุษกรรมว่าน่าจะเป็นไอ้นี่แหละใครเด็ก พ้นโทษออกมาท่านผู้ชม
ค่ะ
เป้าหมายของเขาจะเป็นเด็กหญิงที่สวมชุดนักเรียน ทราบเบาะแสต่อมาว่าขับรถรับจ้างและอาศัยเวลาว่างหรือแม้กระทั่งเวลาทำงานเนี่ยคัดเลือกเหยื่อ ทราบว่าหลบหนีไปกบดานอยู่ที่คอนโดย่านเตาปูนซึ่งเป็นห้องของแฟนสาว ก็ขออนุมัติหมายค้นและก็หมายจับจนกระทั่งนำกำลังเข้าไปจับกุมอาชญากรรายนี้ได้ในที่สุด ตรวจสอบมือถือเพื่อจะดูแผนประทุษกรรมเนี่ยน้องไบรท์
พบประวัติการค้นหาดูคลิปลับใน Google ค่ะคือเป็นการหาคลิปเกี่ยวกับการมีเพศสัมพันธ์เกี่ยวกับเด็กนักเรียนหญิงนะคะ เนี่ยค่ะเจ้าหน้าที่ก็ยึดเอาไว้เป็นหลักฐาน
ทั้งนี้ทั้งนั้น ในระหว่างจับกุมเนี่ยท่านผู้ชม ตัวนายเต้ยวิษณุให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหาอ้างว่าเป็นอดีตข้าราชการจริงๆคือเป็นอดีตทหารท่านผู้ชมฮะ
มีรสนิยมชอบเด็ก
แต่อ้างว่า
อ้างว่าผู้เสียหายทั้งหมดที่เขาเคยถูกดำเนินคดีเนี่ยสมยอมเขาทั้งหมดเลยค่ะ
แล้วยังกล่าวหาไปที่เด็กด้วยว่าบางราย
บางรายเนี่ยยังถ่ายภาพช่วยตัวเองส่งมาให้เขาเก็บเอาไว้ดู
สุดท้ายยังบอกว่าเหยื่อเรานี้หมายถึงเด็กๆร้ายกว่าที่คิดสร้างเรื่องให้ตนโดนคดี ไอ้ที่ไปบอกว่าสะกดรอยซุ่มตามเหยื่อเนี่ยไม่ได้ซุ่มแค่รู้ว่าบ้านของเหยื่ออยู่ที่ไหน
ทำไมต้องทำกับเด็กวะ
พี่ต้องเอาเด็กมาคุยกับผม คือ เขาน่าจะโกหกหมดอะ เพราะว่ามันโกหกแต่แรกผมดันจำที่อยู่เขาได้ผมก็เลยไปไปรอดักอย่างที่เขาว่ากันเนี่ยว่าเออผมไปดักไปซุ่ม มันไม่ได้การดักการซุ่มแต่มันเป็น เพราะว่าผมรู้ว่าอยู่ตรงนี้
แล้วที่ตำรวจมาเจอเราเจอตรงไหน
ครับ ที่ลิฟต์ครับ
อย่างนี้เรียกซุ่มไหม
ดักซุ่ม
อ้าวเหรอเอาที่อย่างนี้เรียกซุ่ม
ครับ
แต่ที่ของเต้ยบอกไม่ซุ่ม
ไม่ไม่บอกไม่ซุ่มครับ
เจอตำรวจตรงไหน
ประตูนะ
เปิดมาแล้วยังไง
คนนั้นอ่ะแต่คนที่มีอายุหน่อย
เปิดมาแล้วเจอเลย
ครับ
ตกใจไหม
ตกใจครับ
ฮะอย่างนี้เรียกซุ่มไหม
ใช่ครับซุ่มครับ
อืม
ประวัติเบื้องต้นนายเต้ยวิษณุถูกดำเนินคดีมาแล้วสามคดีท่านผู้ชม
ค่ะ
ปีหกสิบก็ข่มขืนกระทำชำเราพื้นที่จังหวัดนนทบุรี ปีหกหนึ่งข่มขืนกระทำชำเราพื้นที่สน.สามเสนซึ่งผู้เสียหายเป็นเด็กผู้หญิงอายุสิบหกปี
แล้วก็ปีหกหก
และล่าสุด ตุลาคมอย่างที่บอกไปนี่แหละ
ค่ะ
ไปฟังเสียงผู้การซึ่งเชื่อว่าน่าจะมีเหยื่อมากกว่านี้แต่อาจจะไม่กล้าเข้ามาแจ้งความ ถ้าเราจะให้คำให้เขารับโทษหนักให้อยู่ในคุกนานๆมีเหตุจำเป็นจะต้องให้มีผู้เสียหาย ไปแจ้งความดำเนินคดีท่านผู้ชม เชื่อว่าตำรวจก็จะปิดเป็นความลับไปกันเงียบๆนักข่าวก็ไม่ต้องตาม เพื่อจะให้เขาได้รับโทษเพราะเป็นฆาตการฆาตกรต่อเนื่องอ่ะไม่ใช่สินักข่มขืนต่อเนื่องใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มันก็ควรจะต้องติดคุกต่อเนื่องฟังเสียงผู้การจ๋อ
ว่าก็น่าตกใจพบว่าคนร้ายเนี่ยได้เคยก่อเหตุมาแล้วถึง สามถึงสี่ ครั้งในช่วงตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นต้นมาแต่แล้วก็แผนพฤติกรรมคล้ายคลึงกันเลยคนร้ายก็จะปลอมตัวเป็นแก๊ปขับรถในการตามเด็กแต่ว่าครั้งสุดท้ายของเหยื่อก่อนหน้านี้คนร้ายปลอมตัวเป็นรถมอเตอร์ไซค์รับจ้างครั้งนี้เขาเปลี่ยนรูปแบบวิธีก็คือไปดักรอที่ช่องทางหนีไฟในขณะที่เด็กกำลังจะเปิดประตูเข้าห้องเขาใช้คำพูดกับชุดสืบสวนกับตัวผมว่าทนกลิ่นนักเรียนไม่ไหวพวกนี้ก็เขาเรียกว่า ไซโคพาธ ก็คือ เห็นแล้วควบคุมตัวเองไม่ได้ เพราะฉะนั้นเหยื่อที่เขาเลือกก็จะเป็น น้องนักศึกษาที่หน้าตาดีแล้วก็ใส่ชุดยูนิฟอร์มที่เป็นนักเรียนนักศึกษาครับเชื่อว่า โดยพฤติกรรมของเขาเนี่ยน่าจะมีผู้เสียหายอีกจำนวนหลายคนแต่ยังกระจัดกระจายหรือยังไม่กล้าเข้ามาแจ้งความเนื่องจากว่าน้องยังเด็กเด็กมากๆเลยก็อย่างอย่างที่บอกแล้วว่าเดี๋ยวนี้ ภัยมันมาทุกทิศทาง โดยเฉพาะ คนร้ายคนเนี้ยที่ใช้คำพูดว่าทนกลิ่นชุดนักศึกษาไม่ไหวเนี่ยมันถือว่า เลวร้ายมาก
โอ้ตาย ใช้คำว่าอะไรนะ
ทนกลิ่นชุดนักเรียนนักศึกษาไม่ไหว
อ่ะท่านผู้ชม ใครเคยเป็นเหยื่อนะ พ่อแม่ผู้ปกครองพาไปเถอะ ผมเชื่อว่าตำรวจเขาจะเก็บเป็นความลับ